Ranger สายหมาหลังเกิดใหม่นะครับ มีวิธีการเล่นยังไงบ้าง โดยเฉพาะใน PVE ไปดูกันเลยครับ สำหรับสายขี่หมาหรือว่า wolfrider นะครับ ก็ยังคงเป็นสายที่มี DPS สูงที่สุดของ Ranger โดยเฉพาะใน PVE ซึ่งปรับมาใหม่เนี่ยก็มีอะไรเปลี่ยนไปประมาณหนึ่งเลย แต่พวกของที่ต้องใช้หรือว่า build ตัวละครเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังคงใช้เหมือนกันกับสาย Windwalker ดังนั้นถ้าส่วนไหนผมไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถย้อนไปดูได้ในคลิปก่อนหน้าเลยนะครับ เริ่มกันที่ stat นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถอัพได้เหมือนกับสาย Windwalker เลย ก็โฟกัสให้ได้ค่า DEX กับค่า LUK สูงสุดที่เหลือเนี่ยลงค่า AGI ให้เพียงพอกับการที่เราโจมตีอยู่แล้วได้ Attack Speed เต็มที่ ห้าร้อย หน่วยนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยสามารถลง Strength ได้เพื่อให้ได้พลังโจมตีเพิ่มเติม โดยค่าที่โฟกัสเนี่ยก็จะมีพวกค่า Crit Damage ค่า Range P Damage นะครับ เพราะว่าสายหมาเนี่ยก็ยังคงมองเป็น damage กายภาพระยะไกล แต่ว่าเราสามารถติด Critical ได้ด้วย เพราะงั้นก็สามารถดันทั้งสองค่าได้ รวมไปถึงพวกค่า P Damage Bonus ก็จะช่วยเพิ่มเติมให้กับ damage ได้นะครับ โดยสายขี่หมาเนี่ยก็จะมีbase PATK ที่ค่อนข้างสูงกว่า Sniping Shot อยู่พอสมควรเลย เนื่องจากเป็น passive ของ skill สำหรับ build อาวุธนะครับก็จะใช้เป็น build Demon เหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นบวกเกี่ยวกับ damage ของสายขี่หมาทั้งหมด มีเอฟเฟกที่ทำให้ตีตีอยู่แล้วก็มีร่างแยกของหมาออกมานะครับได้สูงสุดที่ สอง ร่าง แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ มันก็จะระเบิดถึงบวก สิบแปด เนี่ยก็จะทำให้สืบทอดค่า crit rate มา ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อื่นๆก็บวกค่า crit damage เพิ่มเติม ส่วน build ชุดที่ใช้ก็จะเป็น Agile Set ที่บวก PATK พื้นฐานตามค่า DEX นะครับ แล้วก็ประดับใช้เป็น Silver Glory แต่ถ้าใครใช้ Chaos แล้วแรงกว่าก็ปรับไปใช้ได้นะครับ ส่วนแฟชั่นหัวผมจะใช้เป็นตัว Fluffy Dreamland นะครับ บวกเป็น Range P Damage แล้วก็ Skill Damage Bonus แล้วก็ส่วนหน้าเป็น Ghostly Flame ส่วนปากเป็นนกหวีดนะครับ หลังเป็น Asher Melody แล้วก็ Costume เป็น Back to School นะครับ เฟืองที่ใช้สำหรับสายขี่หมาเนี่ยก็สามารถใช้ประมาณนี้ได้เลย มี Core Overload นะครับ Holy Light Element Arrow Resonance เองก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีโอกาสออก Double Staff Auto อยู่ การมีเฟืองนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เป็นบวก เก้าสิบ เหมือนกัน ตามด้วย Mana Range Reversal นะครับ เพราะเราเข้าไปตีในระยะใกล้ แล้วก็ Focus Mind เพิ่ม stat ที่ได้จาก Attention Concentrate ส่วน Eagle Focus อันนี้อาจจะไม่ได้ประโยชน์มากนะครับ ดังนั้นอีกอันนึงเนี่ยถ้าจะแนะนำก็จะเป็นตัว โอ ไอ ก็ได้นะครับ บวก PATK พื้นฐาน หรือว่าจะเป็น Viper Blast มีโอกาสสร้าง damage แล้วก็ติด blind ได้ด้วย ไม่ก็จะเป็น Double Staff Boost นะครับ เพิ่ม damage Double Staff ไปอีก เฟืองก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับออฟแมวก็จะเล่นเป็นสาย Critical ล้วนเหมือนเดิมเลย ก็เป็น Sharp ล้วน เสื้อเป็น PVE กับพวกค่า luck ต่างๆ หน้ากับปากเป็น PVE เทคนิค หัวหลัง costume เป็น Superior PATK กับค่า PATK ทั่วไปนะครับ rune อาชีพก็จะใช้เป็น Predator Twin นะครับ ส่วน Passive Rune ก็จะเป็น Nether Force Choice of Fate Soul Mark แล้วก็ Starfall หรือถ้าเป็นกรณีลดเลือดก็ถอด Starfall แล้วใส่ Choice Mace ก็ได้ เนื่องจากสายหมาเนี่ยสามารถดูดเลือดได้ด้วย ดังนั้นโดยปกติเนี่ยใส่เป็นลดเลือด สอง เม็ดเลยก็ได้ แล้วก็ rune กดใช้ใช้เป็น Primal นะครับ Nexus Engine ของสายหมานะครับ Talent ก็จะมีสำคัญแค่ สอง อันด้วยกันก็คือตัว Warg Rampage หลังจากใช้ Warg Rampage แล้วความเสียหาย skill ครั้งถัดไปแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถัดไปเป็นตัว Bleed อันนี้ก็ทำให้เป้าหมายติดหลอดแล้วโดน damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ที่เหลือเนี่ยอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเอาไว้เพิ่ม damage ก็จะมี Ruthless Bless แล้วก็ Undaunted ที่พอจะช่วยเพิ่ม damage ได้ ส่วนตัวต่อเนี่ยผมก็ใช้เป็น Crit Damage ล้วนเลยนะครับ แล้วก็เป็น Deduction Induction Sharp Weapon Nebula ก็อัพประมาณนี้ได้เลยนะครับ พวกสีส้มที่เพิ่ม damage ธาตุเนี่ยก็ส่งผลแล้ว เนื่องจากตัวสายหมาเนี่ยสามารถเคลือบธาตุได้แล้วนะครับ ไม่ได้ force neutral แล้ว แล้วก็ด้านล่างอัพประมาณนี้ ใช้ Astral Sign เป็นของ Warg Rider นะครับที่เลเวลแปดสิบ เมื่อปล่อย skill Warg Strike จะมีการไล่ Vulnerable นะครับ ก็เอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะทำให้เป้าหมายโดน damage แรงขึ้น ซึ่งจริงๆ ตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพ Warg Dash ก็สามารถได้รับ passive จากตรงนี้ด้วยนะครับ มาที่เรื่องการอัพ skill นะครับ ก็จากคลาสแรกเนี่ยอัพเหมือนกันเลย เป็น Double Star โอ ไอ Watcher Eye แล้วก็ Intention Concentrate ส่วนคลาสสองเนี่ยก็จะอัพประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว Detecting เนี่ยอัพไปก็จริงแต่ว่าเวลาขี่หมาเหมือนมันกดไม่ได้นะครับ พวก trap ต่างๆ ก็ด้วยเช่นกัน ถ้าขี่หมาอยู่เรากดไม่ได้ แต่นี่ผมก็อัพเผื่อไว้ High Class นะครับ อันนี้อัพ buff หลักๆสำคัญเลยอย่าง True Sight Refine Double Staff Arrow Training นะครับ แล้วก็ Wind Walk ส่วนที่เหลือก็อัพอะไรก็ได้นะครับ มาที่คลาสสามผมอาจจะอัพแปลกนิดนึงนะครับสายหมาเนี่ย พวก Passive แล้วก็ skill ทั้งหมดจะอยู่ทางขวานะครับ skill โจมตีส่วนใหญ่เนี่ยอัพเต็มหมดเลย แล้วก็มีอัพ Warg Companion นะครับ Warg Mastery เต็ม ส่วน Warg Dash กับ Disengage จะไม่ได้อัพนะครับ จะมาอัพ Scavenger ไว้ สาม แล้วก็อีกหก point ที่เหลือเนี่ยผมมาอัพ Elusive Wind เป็นทางผ่านนะครับ เพื่อมาอัพ Target Practice ตัวนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานจะบวก damage ด้วยเป็น P damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ก็เอามา trade กับ เอ ที เค ที่หายไปจากตัว buff Scavenger ที่เป็น สองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ชั้น จากปกติเนี่ยเราจะได้อยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ชั้น ก็คืออาจจะเสีย เอ ที เค ไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าได้ P damage มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์มาก็คุ้มอยู่ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าสายขี่ม้าเนี่ย buff มาให้สามารถเคลือบธาตุได้หมดแล้วทุก skill ไม่ว่าจะเป็น Warg Strike Warg Bite แล้วก็ Warg Rampage เป็น Neutral Attribute ทั้งหมดไม่ได้ Force Neutral แล้ว ดังนั้นถ้าจะเคลือบธาตุเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องใช้เป็นไอเทมใบธาตุที่หาซื้อได้จากร้านคาฟาช็อปโดยจะจำกัดการซื้อต่อวันด้วยนะครับ มีทั้งแบบที่ระยะเวลาสั้นสีม่วง แล้วก็ระยะเวลาค่อนข้างนานหน่อยสีทอง อันนี้ก็จะอยู่ได้เป็นชั่วโมง เพราะงั้นสายขี่ม้าเนี่ยก็ค่อนข้างเปลืองใบธาตุอยู่เหมือนกัน ถ้าอยากได้ damage ดีที่สุดนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็แนะนำให้ใช้ลูกธนูตามธาตุด้วย เพราะว่ามันจะมีเอฟเฟกที่ออกไปด้วยของ Double Staff ที่เป็นเอฟเฟก Passive รวมไปถึง Double Staff จากตัวการ์ด Orc Archer ม่วงที่เราใส่ด้วย Auto Setting ก็จะใส่เป็น buff True Sight กับ Concentrate ได้เลยนะครับ ตามด้วย skill โจมตี เรียงเป็น Warg Rampage Warg Bite แล้วก็ Warg Strike Warg Rampage เนี่ยจะตั้งไว้ที่ สอง ส่วนการขี่หมาเนี่ยตั้ง auto เลยก็ได้นะครับ Warg Mastery เวลาเรากด auto เนี่ยมันก็จะเริ่มจากขี่หมาก่อนแล้วก็ buff buff นะครับ ถ้าอยู่ในระยะโจมตีเนี่ยมันก็จะเข้าไปตีเลย แต่ด้วยความที่ผมอัพตัวนี้มาด้วยนะครับ Target Practice skill นี้เนี่ยจะ buff ได้ก็ต่อเมื่อเราไม่ได้อยู่บนหลังหมาเท่านั้น ดังนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยจะไม่ใส่ auto Warg Mastery เข้าไปด้วยนะครับ จะกดเอง เพราะว่าถ้าใส่ทั้งคู่เลยเนี่ย พอเรากดลงจากหมาแล้วมันจะขึ้นหมาทันทีนะครับทำให้เรากด Target Practice เองไม่ทัน ดังนั้นเวลาก่อนเริ่มโจมตีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มจาก buff Buff แล้วก็ buff อีกอันหนึ่งเสร็จแล้วก็กด ขี่หมา แล้วค่อยเข้าไปตีประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าสมมติตีไปเรื่อยๆ แล้วตัว buff target practice เราหมดเนี่ย ก็ให้เรากดลงหมาลงมา แบบนี้แล้วก็กด buff นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปขี่ใหม่ เดี๋ยว test DPS ให้ดูคร่าวๆนะครับ ระหว่างสายขี่หมาที่เราใช้ target practice กับไม่ได้ใช้ ซึ่งสายที่ไม่ได้ใช้เนี่ย ผมจะอ้างอิงเป็นตัวอีก preset หนึ่งที่ผมอัพไว้นะครับ แล้วจะมาอัพ scavenger เต็มว่าระหว่างมีกับไม่มี target practice เนี่ยแรงขึ้นมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวเทียบ DPS ระหว่างสายขี่หมากับ sniping shot ให้ดูด้วยเลย สายขี่ม้าใน PVE ก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็ถือว่า buff มา damage ดีขึ้นพอสมควรเลย แต่ว่าตัวใบเคลือบธาตุเนี่ยก็แอบหายากแล้วก็เปลืองอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็โดยรวมถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่เล่น Ranger แล้วอยากได้ damage เพิ่มเติม ข้อเสียก็คือสายหมาเนี่ยมันค่อนข้างจะตีใกล้มากนะครับ เวลาไปลงดันที่ต้องการหาตำแหน่งในการยืนเพื่อหลบ damage อะไรแบบนี้เนี่ยก็อาจจะทำได้ยากนิดหนึ่ง แต่ว่าข้อดีก็คือแรงแล้วก็วิ่งเร็วมากนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ